เอส อาร์ ยู ที่รักทุกท่าน ชีวิตคนเราเติบโตมาก็ด้วยความรักนะ เรามีความรักของพ่อแม่พี่น้องของครูอาจารย์ วันนี้ถ้าพวกเรารักใครก็บอกเขาไปตรงๆ แต่ถ้าไม่มีใครรักไม่ต้องเสียใจ เพราะ เอ็น เอส อาร์ ยู ที่นี่มีแต่ความรักให้พวกเราทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวของ เอ็น เอส อาร์ ยู
อ่าครับต่อไปครับขอเชิญท่านรองอธิการบดีรองศาสตราจารย์ชัยพร
ไม่อยากเลยอีกทีรักไหมคะ หน้าตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ห่วงใยกว่าประกันภัยแน่นอน
ต่อไปครับขอเชิญท่านรองอธิการบดีผู้ช่วยศาสตราจารย์แวววัน
สวัสดีค่ะ ขอเสียงหน่อยแล้ว อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าที่นี่ไม่ใช่แค่รั้วมหาลัย แต่ที่นี่คือจุดสตาร์ทของทุกคนที่มีความฝันขอเสียงหน่อยค่ะ
รองอีกรองอธิการบดีอีกหนึ่งท่านนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประจักษ์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ครับ สวัสดีทุกคนนะครับ Welcome you all to N S R U. We will walk together for your future life. เราจะเดินไปด้วยกัน สานฝันสู่ชีวิตที่ดีในอนาคตครับ N S R U รักทุกๆคนครับ
ต่อไปครับคณะบดีคณะครุศาสตร์ครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรแสงทิพย์
น้องๆทุกคนครับ คณะครุศาสตร์สอนให้เป็นครู แต่ถ้าจะให้ love you ผมมีให้ทุกคนนะครับ
เจี๊ยบหวานเจี๊ยบต่อไปครับคณะบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ครับอาจารย์ดรสนัน
สวัสดีครับทุกคนครับ ถ้าเรียนแล้วติดรอจะให้แก้ ถ้าเรียนแล้วติดรอจะให้แก้ไข แต่ถ้ารักแล้วจะติดใจ คนหล่อสวยใสอยู่ที่คณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์
ต่อมาครับคณะเทคโนโลยีการเกษตรและเทคโนโลยีอุตสาหกรรมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสิปวิทย์กร
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกท่านนะครับ ถ้าน้องๆง่วงนอนก็ให้ไปกินกาแฟ แต่ถ้าน้องๆอยากได้คน take care ให้มาคณะเทคโน
ต่อไปครับคณะบดีคณะวิทยาการจัดการรองศาสตราจารย์ดรมานิต
สวัสดีครับน้องๆไม่
น้องเข้าใหม่ ที่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อยากจะบอกน้องๆว่า พารามีไว้แก้ไข้ ถ้าต้องการความใส่ใจ ต้องมาที่วิทยาการครับ
และคณะ คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ อาจารย์คณินนัทครับ
ครับ สวัสดีนักศึกษาใหม่ทุกคนนะครับ ก็ ถ้าอยากเข้าใจโลกใบนี้ต้องเรียนคณะวิทย์ ถ้าอยากเข้าใจชีวิต ต้องออกไปหาประสบการณ์กับโลกกว้างครับ
เยี่ยมไม่ โอเคนะฮะนี่ก็คือการแนะนำตัว